ถ้าเกิดเราซื้อมันเทศมารับประทานแล้วเรารับประทานไม่หมดจะเอาทิ้งมันก็น่าเสียดายโดยเฉพาะมันหวานที่เป็นสายพันธุ์นำเข้านะครับซึ่งบ้านเราอาจจะมีพันธุ์ค่อนข้างที่จะน้อยเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ด้วยการใช้หัวได้สำหรับขั้นตอนการทำนะครับจะใช้มีดหั่นไปเลยชิ้นละประมาณ5เซนจะเอาลงถุงเพาะไปเลยซึ่งวิธีการลงถุงเพาะเราจะใช้วิธีการวางนอนวางตะแคงไปแล้วก็ใช้ดินกลบให้เรียบร้อยรดน้ำได้เลยนะครับใช้เวลาก่อนจะเป็นต้นกล้าเนี่ย45 วันครับนี่ก็คือตัวอย่างของต้นมันเทศลักษณะของลำต้นหรือเครือของมันเทศเขาจะขึ้นไปได้ระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะล้มตรงข้อตาจะมีรากโผล่มาด้วยซึ่งตัวที่เป็นรากเนี่ยจะสามารถพัฒนาเป็นหัวใหม่ได้ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำมาบริโภคได้ด้วยนะครับการขยายพันธุ์มันเทศด้วยหัวนะครับจะมีข้อดีก็คือเราซื้อมาทานแล้วเกิดติดใจในรสชาติของมันเทศชนิดนั้นๆเราก็สามารถที่จะแบ่งไปเพาะเป็นต้นกล้าเพื่อที่จะนำไปปลูกต่อไปได้นะครับการขยายพันธุ์มันเทศด้วยหัวรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการขยายพันธุ์มันเทศด้วยหัวโดยปกติแล้วนะครับการขยายพันธุ์มันเทศเนี่ยจะนิยมทำด้วยการชำยอดถ้าเกิดเราซื้อมันเทศมารับประทานแล้วเรารับประทานไม่หมดถ้าเก็บไว้นานรสชาติเนี่ยจะเปลี่ยนไปไม่น่ารับประทานซึ่งถ้าเกิดเราจะเอาทิ้งมันก็น่าเสียดายเราก็เลยจะนำมาเพื่อที่จะขยายพันธุ์ไว้ปลูกต่อไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็คือจะมีหัวมันเทศ มีมีดเอาไว้หั่นหัวมันเทศ มีถุงเพาะขนาด5 คูณ 10 นิ้ว แล้วก็จะมีดินปลูกเรียบร้อย ตัวดินปลูกเนี่ยเราจะใช้เป็นดินบริเวณโคนต้นไม้หรือดินปลูกต้นไม้ทั่วไปก็ได้ แล้วก็จะมีน้ำกับบัวรดน้ำนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำนะครับใช้มีดหั่นไปเลย3ชิ้นชิ้นละประมาณ5เซนข้อสังเกตถ้าเกิดมันเทศที่ยังไม่ได้หั่นถ้าเราทิ้งไว้นานนะครับเขาจะมียอดงอกออกมาใหม่ตัวนี้สามารถที่จะไปขยายพันธุ์ได้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาลงถุงเพาะไปเลยซึ่งวิธีการลงถุงเพาะนะครับเราจะใช้วิธีการวางตะแคงไปแล้วก็ใช้ดินกลบประมาณ1เซนชิ้นต่อไปเราก็จะลงอีกถุงหนึ่งถุงละชิ้นก็พอนะครับเขาสามารถที่จะแตกได้หลายยอดมากนะครับต่อไปเราก็รดน้ำได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเก็บไว้ในเรือนเพาะชำหรือในที่ร่มรำไรแล้วก็รดน้ำตามปกติวันละ1ครั้งก็พอนะครับการขยายพันธุ์มันเทศด้วยหัวนะครับจะใช้เวลาก่อนจะเป็นต้นกล้าเนี่ยเป็นเวลา 45 วันแต่ตอนนี้ที่เรามาทำนะครับบางชิ้นเนี่ยเขาจะมีต้นกล้าโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้จะใช้เวลาประมาณ3สัปดาห์ก็จะสามารถที่จะโผล่ขึ้นมาสำหรับเทคนิคนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในการขยายพันธุ์มันเทศได้ทุกสายพันธุ์หรือจะเป็นมันหวานญี่ปุ่นก็สามารถทำได้ทุกสายพันธุ์โดยเฉพาะมันที่เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศเพราะว่าบางทีเราจะหายอดที่จะมาปลูกค่อนข้างที่จะลำบากเราก็สามารถที่จะใช้วิธีการขยายพันธุ์แบบนี้ได้เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ครับนี่ก็คือตัวอย่างของต้นมันเทศต่อไปเนี่ยก็จะออกยอดยาวกว่านี้นะครับแล้วเขาก็จะล้มลงซึ่งเราสามารถที่จะเก็บไปทำท่อนพันธุ์สามารถที่จะเลี้ยงไว้เพื่อที่จะขุดหัวรับประทานได้เลยนะครับเราจะนับระยะเวลาตั้งแต่ตอนที่เราชำลงถุงเลยประมาณ 4-5 เดือนเราก็สามารถที่จะมาขุดนำไปรับประทานได้เลยนะครับ การขยายพันธุ์มันเทศด้วยหัวนะครับจะมีข้อดีก็คือทำได้ง่าย แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือในบางกรณีไม่สามารถที่จะหายอดมันเทศได้เราซื้อมาทานแล้วเกิดติดใจในรสชาติของมันเทศชนิดนั้นๆเราก็สามารถที่จะแบ่งไปเพาะเป็นต้นกล้าเพื่อที่จะนำไปปลูกต่อไปได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ ถ้าเกิดท่านชอบในการที่จะทานมันเทศหรือเป็นมันหวาน ก็สามารถที่จะนำมาขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้ได้ ปลูกรับประทานเองก็ได้ โดยเฉพาะมันหวานที่เป็นสายพันธุ์นำเข้านะครับ ซึ่งบ้านเราอาจจะมีพันธุ์ค่อนข้างที่จะน้อยหาลำบาก แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่ เราก็ซื้อหัวมันมาทาน แล้วเราก็ใช้เทคนิคนี้ในการที่จะขยายพันธุ์ไว้ปลูกเองต่อไป เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ การขยายพันธุ์มันเทศด้วยหัวด้วยวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ